สวัสดีครับมื้อนี้ก็อีกมื้อนึงครับบ้านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมมาบอกบ้านให้ลูกค้าซึ่งอยู่บ้านหนองบัวตำบลวังแสน อำเภอแก่ดำครับจังหวัดสารคามของเฮาเลยครับเป็นบ้านขนาดสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็ห้องโถงระเบียงหน้าบ้านแล้วก็มีห้องครัวครับ ในงบ เจ็ดแสนห้าหมื่นบาทครับผมซึ่งบ้านก็ประมาณเจ็ดสิบสองตารางครับผม ครับ ฟังก์ชันก็ตามที่บอกไปครับผมเนี่ย การตกแต่งในแบบนี้เลยครับผม ซึ่งลูกค้าเพิ่นก็สร้างบ้านตามงบกับร้านบุญญพรวัสดุก่อสร้าง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งข้างในครับผมครับ ซึ่งบ้านหลังนี้เพิ่นหันหน้าทางตะวันตกนะครับเพิ่นเอาบันไดขึ้นด้านข้างครับผม บันไดด้านข้างครับนี่ ด้านหน้าก็มีการตกแต่งหมดครับเสาทั้งสามต้นก็มีการตกแต่งครับไฟ ส่องบนส่องล่างเลยครับผมนี่ครับแบบนี้ครับผม สวยๆครับหน้าบ้านครับผมครับ เพราะว่าปกติจะขึ้นด้านหน้าครับเนี่ยเพิ่นเอาด้านข้างครับเพราะว่าหันหน้าทางตะวันตกครับผม ครับเนี่ยส่วนนี้ก็มีการตกแต่งครับเป็นไม้ฝาเชื้อรานะครับผมเนี่ย ไม้ฝาเชื้อรา นี่ครับส่วนที่ยื่นออกมาครับมีการตกแต่งกันครับ ไฟซองบนซองล่างเลยครับสวยๆครับผมเป็นบานกระทุงให้ครับผม ครับเนี่ยผมให้เบิ้งครับข้างใน อันนี้ก็ตีเป็นลายลูกฝักเลยครับหน้าต่างครับ บานเลื่อน สี่บานครับผม โซนนี้เป็น มานั่งครับให้เป็นตัว L เลยครับ ให้บ้านเป็นตัว L ครับผมนี่ครับผมมานั่ง รับลมเวลาไอ้ พระอาทิตย์ตกครับผม การนี้ตรงนี้ก็มีการตกแต่งครับ เป็นไม้ฝาเชื้อราครับผม ออกลายไม้ครับชอบสีแดงอย่างผู้รับเหมาเลยด้วยครับอันนี้บัวครับผม ครับ เพิ่นเป็นเลือกเป็นลายลูกฟักครับเป็นกระจกใสเขียวขอบสีดำครับผมเป็นบานเลื่อนครับผมห้องโถงอ่ะประมาณพื้นที่ก็ประมาณเกือบยี่สิบตารางครับผมกับสิมีบานเลื่อนครับผม มีมุงลวดบานเลื่อนให้ ฝั่งนี้สองชุดครับเราก็มีไฟ แอล อี ดี ครับสี่ดวง โคมเปลี่ยนประสานเล็บๆแล้วก็ไฟสอนเป็นสีน้ำเงินครับซึ่งลูกค้าเลือก ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวพาเบิ่งห้องแรกครับ ขนาด สามจุดห้าคูณสาม เมตรครับผม เป็นบานเลื่อนครับผมติดมุงลวดเลยตลอดครับผม ครับนี่ก็มุงลวดนี่ก็ บานเลื่อนครับผม แต่ว่าลูกค้าเป็นบ่เอาฝาหลุมเป็นเป็นฝาเหลี่ยมครับผมเนี่ยครับ ก็ชอบแบบไหนก็แจ้งผู้รับเหมาได้เลยครับผม นี่ห้องที่สองครับผม ห้องที่สองโอ้ นี่ห้องที่สองครับประมาณนี้ครับ ขนาดสี่เมตรคูณสามเมตรครับผมเนี่ย ไปตามนี้เลยครับเป็นบ้านกระทุ่งครับผมนี่มีมึงลวดให้เปิดออกแบบนี้เลยครับ ครับผม เป็นแบบนี้เลยครับ โอ้ติด ติด ออกมานี่แหละครับ ครับ <coughs> เป็นบานกระทุ้งให้ครับมีส่วนยื่นออกไปครับที่เห็นด้านนอกที่ยื่นออกไปส่วนของเว้านะครับ แล้วก็เป็นฝ้าเหลี่ยม แอล อี ดี สีดวงคมซาลาเปาให้ซึ่งอยู่ในงบอยู่แล้วครับผม กันเปื้อนเพิ่นเลือกเป็นสีเทาอ่อนครับนี่กันเปื้อนครับ สีเทาอ่อนครับผมชอบสีใดก็แจ้งผู้รับเหมาได้เลย ขอบ ครับการตกแต่งครับผม ส่วนระหว่างห้องห้องโถงกับห้องครัวนี่ เพิ่นอยากได้บานเลื่อนครับครับผม ปลื้บครับนี่บานเลื่อนออกมาปึ๊บครับ ครับ ครับอันนี้เป็นครัวครับเป็นสิ่งสิ่งตรงครับผม ครับสิ่งตรง น้ำไหลไฟสว่างครับผมเนี่ย มีบานเลื่อนให้ชุดหนึ่งครับมีการเปื้อนให้ครับผมครับอันนี้ออกไปด้านนอกครับส่วนต่อเติมไปข้างนอกครับผม กับมีห้องน้ำครับมีห้องน้ำครับผมเนี่ย พายเบอร์ห้องน้ำครับผม ห้องน้ำก็ขนาด สองเมตรห้าสิบ สองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรครับผม อันนี้เพิ่นซื้อมาเองนะครับผมให้ผู้รับเหมาติดตั้งให้ครับติดตั้งฟรีอยู่แล้วครับแต่ว่า shower นี่ครับ ก็อยู่ในงบครับผมนี่ครับอันนี้ซึ่งเจ้าของบ้านชื่นชอบครับผม ก็เป็นไอ้ชักโครกครับเป็นของโซสโครกเราก็ อ่างล้างหน้าเป็นของคอตโต้ครับก็อยู่ในงบอยู่แล้วครับผมครับปูกระเบื้องยัดสุดเลยครับ นี่เป็นก็เลือกครับ มีสิทธิ์เลือกหมดครับเลือกได้ทุกอย่างครับผมกระเบื้องเพิ่นก็ไปเรียกไล่ไล่ใหม่ครับผมซึ่ง <coughs> สำหรับร้านหจกบุญญพรวัสดุก่อสร้าง หรือสร้างสบายบุญศรีครับก็สร้างบ้านตามงบ ให้ลูกค้าอยู่แล้วครับผม ถ้าใครสนใจอันนี้ระดับแรกอะ โทรสอบถามก่อนแล้วเข้าไปหาที่ร้านครับเพราะว่าเขาสร้างบ้านตามงบออกแบบบ้านตามงบไปลูกค้าเรามีงบตัวใดสามารถเข้าไปคุยกันดูที่ร้านได้เลยครับผม เดี๋ยวผมสิพาไปถามความประทับใจของเจ้าของบ้านว่าเพิ่นประทับใจส่ำใด ในในบ้านก็ได้สร้างเสร็จแล้วครับไปครับผม เอาสวัสดีครับผมครับก็อยู่กับเจ้าของบ้านตัวกิ่งเนาะพี่เนาะครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะตัวจริงค่ะ
บ้านก็ได้สร้างเสร็จเรียบร้อยครับอันดับแรกแจ้งนะครับว่าอยู่ตำแหน่งไหนครับผมบ้าน
อยู่บ้านหนองบัว ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคามจ้ะ
ครับผมจังหวัดสารคามของเฮาครับผม
ค่ะ
เป็นบ้านซึ่งลูกค้าก็เพิ่นสร้างตามงบครับติดตามมาโดนมาได้ครับตอนก่อนตัดสินใจสร้างบ้านกับสร้างสำอางครับผม
ติดตามมาปี ปีกว่าเกือบสองปีแล้วค่ะ
โอ้เพิ่นหาข้อมูลหลายปีอยู่เนาะก่อนตัดสินใจเนาะครับผม
ค่ะ ค่ะ
บ้านเสร็จเราประทับใจซับใดครับคุณพี่
ประทับใจมากค่ะถูกใจมากค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
สร้างแต่ละคนที่มาทำงานในพี่เป็นยังไงครับ
แต่ละคนก็ทำงานละเอียดมากค่ะ
ครับผม
ตั้งแต่ฉาบแล้วก็ปูกระเบื้อง
โอ้ครับ
ปูกระเบื้องแล้วก็ทุกอย่างค่ะ ทุกอย่างดีมากค่ะ
จนกระทั่งสีเนาะครับครับผม
ถูกใจมากค่ะจนกระทั่งสีค่ะ
ครับผมสุดท้ายเป็นงานสีครับเก็บหมดครับ
สีเรียบเนียนมากเลยค่ะ
ครับผม ครับผมก็มีการศึก
ค่ะไม่ผิดหวังจริง
ครับ
ๆ ค่ะ
ครับผม
เพจนี้ไม่ไม่ผิดหวัง
ครับ
ค่ะ
ครับผมกะคะแนนนะครับพี่
ให้ร้อยเลยค่ะให้ร้อยเลยค่ะ
ความประทับใจให้ร้อยเนาะครับพี่เนาะครับผมโอ้
ถูกใจมากเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณครับพี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาไว้ลูกค้าดีใจที่ได้บ้านสวย
ค่ะ
ผมผู้รับเหมาก็ดีใจนำครับ
ราคาก็ไม่แพงเลยค่ะ
ครับในงบในงบ
ไม่แพงเลย ในงบ เจ็ดแสนห้า ค่ะ
เจ็ดแสนห้าพร้อมเขาอยู่ครับ
ราคาถูกแล้วก็
ครับผม
วัตถุดิบก็เกรดเอเลยค่ะ
ครับเป็นเกรดเอทั้งหมดครับผม
ค่ะ ทั้งหมดเลยค่ะ
ครับเลือกได้ทุกอย่างเนาะพี่เนาะบ่แม่นว่าเจ็ดแสนห้าเรียกเรียกว่าได้เด้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกได้หมดครับผม
ค่ะ
ครับผม ไอ้ถ้าไผผ่านไปผ่านมาแวะชมได้บ่ครับพี่
ได้ค่ะ ได้ค่ะไม่ผิดหวังค่ะเพจนี้
เนาะ ครับผม ถามถามก่อนเนาะ
ค่ะ
นั่นครับผม ถ้าถ้าไผถ้าไผอยากสร้างบ้านก็แนะนำให้แหน่
ใช่ค่ะ
ว่าไปหาผมอยู่ไส
อ๋อ อยู่ อ่า อยู่ อยู่ อยู่
อำเภอโกสุมเนาะ
อำเภอโกสุมค่ะ
ครับผมจับ Google Map
บริษัท Google Maps
บุญญพร
บุญญาพรค่ะ
วัสดุก่อสร้างครับผม
บุญญาพร วัสดุก่อสร้าง
ครับผมครับผมกา
ค่ะ อยู่โกสุมเด้อค่ะ
ครับเป็นอำเภอโกสุมพิสัยเนาะครับพี่เพิ่นก็ไปร้านผมหลายเที่ยแล้วล่ะครับผม
ค่ะ อำเภอโกสุมพิสัย จากนี้ไปบ่ไกลค่ะ
ครับเพราะว่าร้านร้านผมก็ขายอุปกรณ์ก่อสร้างผมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมก็เขาไปเรียกได้เลยครับเนาะ
ค่ะ
ครับลูกค้าก็สำบาย
บ่ผิดหวังเด้อค่ะ
ครับผม
เพจนี้บ่ผิดหวังค่ะ
ครับผม
ถูกใจคัก ถูกใจแรงคัก <chuckles>
พี่เป็นเอ่อพี่เพิ่นถึกใจแห้งครับได้บ้านสวยครับผมครับ
ถูก ค่ะ ราคาก็บ่แพงพร้อมค่ะ
ครับเพราะว่ามือมือใดมืออื่นจะขึ้นบ้านเนาะพี่เนาะโอ้
ขึ้นบ้านใหม่มื้ออื่นนี้ค่ะ
ครับเร่งพี่ให้พี่เพิ่นเต็มที่เลยครับครับผม
ค่ะ
ก็ติดตาม Facebook กับสำอางบุญศรีครับ ลงผลงานให้เบิ่งทุกมื้อแล้วครับผมความเคลื่อนไหวแล้วก็เป็นช่อง YouTube กับสำอาง Channel ครับผมกดติดตามให้แน่ได้ครับผม ซึ่งเป็นกำลังใจให้ตากล้องของเราครับผมแต่คลิปนี้มีแค่นี้เนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ